สวัสดีครับนานาเพื่อนตกปลาครับ วันนี้เราอยู่ที่ I am เชียงรายนะครับ เป็นบ่อตกปลานะครับ ขนาดประมาณ1ไร่นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้เรามี เทคนิคดีๆนะฮะจากช่องเหนือเมฆ Fishing Channel นะครับ มาให้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆกับน้องๆนะฮะหรือเพื่อนๆนักตกปลานะครับวันนี้จะมีการตกปลานิลแบบใช้แบบเทคนิค การตกแบบไม้ตายนะครับ ไม้ตายนะครับ ไม้ตายตกยังไงนะฮะเซตยังไงนะครับ เป็นอุปกรณ์ปลายสายมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะฮะเดี๋ยวนะเว็บจะแชร์นะครับ การ ต่อสายหน้าแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้นะฮะในการตกแบบไม้ตายมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับนี่นะฮะ นะเว็บก็จะแชร์เทคนิคการตกชิงหลิวแบบไม้ตายนะครับ เรามาดูชุดอุปกรณ์นะฮะที่ใช้ นะครับ การตั้งแบบชิงหลิว การตกแบบไม้ตายนะครับ มีอะไรบ้างนะครับหน้าเว็บใช้อะไรบ้างนะฮะ วันนี้เราจะใช้ชิงหลิวระยะ 2.7 นะครับ 2.7 นะฮะ เหมือนเดิมนะฮะระยะใกล้ๆนะฮะ อุปกรณ์ นะฮะในสายก็จะมี ตะขอของตัวนี้หน้าเว็บใช้ของ Owner นะฮะ 0.8 นะครับ 0.8 นะครับ ชิ่งก็ประมาณ 10 เซนนะครับ 10 เซนนะครับ ตะกั่ววันนี้นะเว็บใช้เป็นท่อแล้วล็อกนะฮะเป็น เราจะดูว่าการตกไม้ตายว่ามันถอนยังไงนะครับ เราต้องล็อกให้เป็นตะกั่วตายนะครับ ไม่ให้วิ่งนะฮะ จะให้บังคับให้ นะฮะให้ทุ่นนะฮะยก ขึ้นมานะถอนขึ้นมานะครับ เราต้องเซตเป็นตะกั่วต้องล็อกให้มันไม่ต้องวิ่งเลยนะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่ line stopper ล่างนะฮะ1 ถึง 2ตัวก็ได้นะฮะ ถ้าตัวเล็กก็ใช้แค่ตัวเดียวนะฮะ ใช้ท่อพันตะกั่วนะครับ แล้วก็มี line stopper ข้างบนอีกตัวหนึ่งนะฮะ เราสามารถตั้งเป็นอิสระได้เหมือนกันนะฮะ ถ้าต้องการที่จะใช้เป็นไม้ตายตะกั่ววิ่งนะฮะ กรณีที่ปลาดูดเหยื่อแบบระแวงระแวงนะครับ เราก็เซตให้มันเป็นวิ่งได้นะฮะ ตอนนี้เราจะ วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคการตกแบบ ตะกั่วล็อกนะฮะตะกั่วตายนะครับ ไม่ให้วิ่งนะฮะ แล้วก็มี line stopper ที่ล็อกตัวทุ่นนะฮะ มี line stopper ข้างล่าง2ตัวนะครับแล้วก็มีที่เสียบทุ่นนะครับแล้วก็มี line stopper ด้านบน นะครับ ล็อกทุ่นไว้แค่นั้นเองนะฮะ สายก็น็อตไวกิ้งนะฮะขนาด2เบอร์2นะครับ ทั้งชุดเลยนะครับทั้งชิ่งทั้ง main เลยนะครับใช้เบอร์เดียวกันนะครับของนาเวฟนะครับ เน้นเอาตัวปลานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีตั้งกันนะครับ ของนาเวฟจะ ประกอบชุดสายไปเลยนะครับ ไม้ตาย ของสไตล์นาเวฟนะครับ เราสามารถที่เซตตะกั่วให้ดึงทุ่นจมลงช้าๆนะครับถือว่าโอเคนะครับไม่ต้องให้มันเป็นแบบตะกั่วหนักนะฮะ ลงแบบช้าๆลงไปนะครับหรือจะมีวิธีเซตอีกแบบหนึ่งก็คือยังไม่ต้องใส่ ตะขอเบ็ดลงไปนะฮะแล้วก็ ชั่งเฉพาะตะกั่วนะครับตอนนี้นะเว็บจะชั่งทั้งหมดเลยนะฮะทั้งตะขอและตะกั่วนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูวิธีตั้งทุ่นกันนะครับ วิธีการตั้งทุ่นนะฮะเราก็ดึง line stopper กับทุ่นลงมาให้สั้นนะประมาณสัก15 เซนนะครับเพื่อจะชั่ง ตะกั่วกับทุ่นก่อนนะฮะ ว่าทุ่นเราจะจมลักษณะไหนนะครับ สายนะเว็บไปให้ ทุ่นจมลงไปช้าๆนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ลงไม่เร็วนะครับ ครับจะเป็นนะฮะประมาณนี้นะฮะ จะกึ่งเบากึ่งหนักนะครับจะไม่ใช่ยังไม่ใช่ไม้ตายเบาแบบเบานะครับ ตอนนี้ใช้ได้หลังจากนั้นเราก็ ดึง stop line รูด stop line ขึ้นไปนะเพื่อจะดูระดับน้ำนะครับ ไม้ตายเราตั้งถ้า ระยะใกล้นะฮะ ตั้งโผล่ประมาณ 2-3 ข้อพอนะครับ เพื่อให้เห็นอาการทุ่นถอนหรือว่าจมได้นะฮะ อันนี้หน้าเว็บจะตกประมาณ3ข้อนะครับ หลังจาก ชั่งระดับ ของทุ่นแล้วนะฮะเราวันนี้มาวัดระดับน้ำนะครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้นะฮะหน้าเว็บให้โผล่ที่3ข้อสีนะครับ3ข้อสีนะครับ อาการนะฮะเดี๋ยวเรามาดูอาการของทุ่นนะครับเมื่อปลากินนะอาการทุ่นจะออกมายังไงนะครับ โอเคนะครับ ครับผมเหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับเป็นเหยื่อของ เชียงรายฟิชชิ่งนะครับ สูตรชาเขียวนะครับ Fish Hook นะฮะ นะครับหาซื้อได้นะครับตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับ วิธีเซตเหยื่อนะครับหน้าเว็บจะเซตเหยื่อให้ นุ่มนิดนึงนะฮะนุ่มนิดนึงนะฮะชื้นๆหน่อยนะครับไม่ต้องเซตผงมากนะครับเพราะไม้ตายต้องการละลายช้านะครับ ไม่ต้องละลายเร็วนะให้ปลาดูดเหยื่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เหมือน balance ที่เราต้องเซต เหยื่อค่อนข้างจะเซตผงนิดนึงนะครับ ให้เหยื่อลอยตัวนะฮะ ตอนนี้เราเซตพอชุ่มน้ำนะครับ การหุ้มเหยื่อนะฮะหุ้มเหยื่อไม้ตายนะครับ เทคนิคของหน้าเว็บจะหุ้มเหยื่อ2ชั้นนะครับ ชั้นแรกนะฮะ จะหุ้มตะขอไว้นะฮะเป็นเม็ดเล็ก ๆ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีชั้นที่2นะครับ หุ้มลูกใหญ่จะฮะจีบลูกใหญ่นะฮะไว้ด้านนอกอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาเหยื่อกองที่พื้นนะครับ ตัวข้างนอกก็จะละลายก่อนนะฮะแล้วก็เหลือ เม็ดข้างในนะครับเนี่ยปลาจะดูดตรงนั้นนะครับ กินเหยื่อตรงนั้นนะครับ ครับสังเกตอาการทุ่นของไม้ตายนะครับ อาการทุ่นจะออกมาประมาณ3แบบง่ายๆนะเราสังเกตง่ายๆนะครับ มีอาการ นะครับถ้าปลากินนะครับ อาจจะมีอาการดึงทุ่นจมลงไปนะครับ วัดนะครับ ทุ่นเดินนะฮะซ้ายขวานะฮะได้วัดได้นะครับ ถ้าเป็นอาการถอนนี่ 100% เลยนะครับ อันนี้เป็นอาการของการดึงลงนะฮะใจเย็นๆก่อนนะครับ ถ้าดึงจมหาย ไปค่อนข้างนานนะครับวัดได้ นี่นะฮะอันนี้คือจมไปนานๆนะครับแสดงว่าปลาคาบเหยื่อแล้วนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ สถานที่นะครับก็คือบ่อตกปลา I am เชียงรายนะครับตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลสันทรายนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับผมสำหรับค่าบริการในการตกปลานะครับของบ่อ I am เชียงรายนะครับ ก็จะมีค่าคันเบ็ดนะฮะ50 บาทนะครับค่าบริการค่าคันเบ็ด50 บาท มีเหยื่อนะฮะให้1ถุงนะครับ เหยื่อตกปลาให้1ถุงนะครับแล้วก็ปลาชั่งออกกิโลแรก70 บาทนะครับกิโลต่อไป60 บาทนะครับก็เป็นปลานิลไซส์สวยๆนะครับสำหรับท่านที่จะมาพักผ่อนตกปลาแล้วก็ นำปลาไปเป็นอาหารนะฮะที่บ้านนะทำอาหารเมนูต่างๆได้นะครับ สำหรับเทคนิคการตกชิงหลิวแบบไม้ตายของน้าเว็บวันนี้นะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับน้านะเพื่อนเพื่อนนักตกปลานะที่ชอบการตกปลาแบบชิงหลิวนะครับ หรือสปิวนะครับ วิธีเซตก็เหมือนกันนะเซตได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะก็ฝากติดตามนะครับ ฝากอุดหนุนนะฮะเหยื่อตกปลาของเชียงรายฟิชชิ่งด้วยนะครับ แล้วก็เราก็จะมีสูตรตัวใหม่ที่จะออกมาเร็วๆนี้นะครับ ยังไงก็ฝากให้น้าๆนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะเว็บขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ